หนูอะไม่เคยเห็นพระองค์ท่านไม่เคยเห็นพระองค์ท่านทรงงานด้วยถูกต้องไหม
ค่ะ
ก็ได้แต่ว่าป๊าบอกมา ทีเนี้ยณยุคนี้เนี่ยมีคนไปหมิ่นพระองค์ท่านหรือให้ร้ายวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่
หมายถึงว่าพูดไม่เพราะเหรอคะ
ไม่โอเคกับ ใช่กับพระองค์ท่านหนูคิดยังไง
ไม่ค่อยสมควรที่จะทำพระมหากษัตริย์อะค่ะเป็นคนที่ ดูแลปกป้องอันนั้นก็คือต้องใหญ่กว่าเราอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นแค่ประชาชนธรรมดา
อืม
เรียกว่าคลิปนี้ใครได้ฟังเป็นต้องใจฟูละค่ะคุณผู้ชมเมื่อหนุ่มฟ้าครามนะคะได้อัดคลิปค่ะพูดคุยกับลูกสาวนะคะถึงเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะโดยมีการถามคำถามลูกสาวนะคะว่าคิดอย่างไรกับบุคคลที่มาหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์หรือให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ไปฟังคำตอบจากลูกสาวของหนุ่มฟ้าครามกันเลยค่ะ
เพิ่งจะออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องแนวคิดของคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ไปหมาดๆสำหรับหนุ่มฟ้าครามอินฟลูเอนเซอร์หลังได้อัดคลิปฝากไปถึงคุณกิตติสิงหาปัตย์ผู้ประกาศข่าวชื่อดังเมื่อได้เห็นคลิปคุณกิตติได้เปรียบเทียบแนวความคิดของคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่พร้อมบอกว่าเดี๋ยวนี้เห็นคนแก่ดื้อเยอะไม่ยอมฟังคนอื่นโดยหนุ่มฟ้าครามกล่าวว่าคนรุ่นเก่าไม่ได้หมายความว่าเขาหัวโบราณและล้าหลังส่วนคนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำดีทำเลิศทำถูกทำปังไปซะทุกอย่าง ล่าสุดหนุ่มฟ้าครามได้อัดคลิปพูดคุยกับลูกสาวหลังมีโซเชียลรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าลูกคงไม่ยอมรับคุณเพราะป๊าไปออกความเห็นเรื่องคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่โดยฟ้าครามได้ถามลูกสาวว่าอึดอัดไหมลูกสาวก็ตอบว่าไม่อึดอัดค่ะถามว่าดุไหมมีบ้างนิดเดียวแต่ก็ไม่กลับมาคิดถามว่าโกรธป๊าไหมนิดเดียวก็ต้องมีโกรธบ้างพอหนูได้สติก็เอาคำป๊าสอนกลับมาคิดทบทวนว่าเราผิดอะไรหรือเปล่านอกจากนี้หนุ่มฟ้าครามยังได้ถามลูกสาวถึงเรื่องพระมหากษัตริย์สถาบันของเราหนูไม่เคยเห็นพระองค์ท่านทรงงานก็ได้แต่ป๊าบอกมาแล้วยุคนี้มีคนไปหมิ่นพระองค์ท่านหรือให้ร้ายหนูคิดยังไงโดยลูกสาวฟ้าครามได้ตอบว่าหนูคิดว่าเราไม่ควรไปว่าเขาเพราะมันไม่ค่อยดีไม่ชอบก็เก็บไว้หนูเคยได้ยินว่าเขาโดนจับด้วย
ลูกขา
ค่ะ
มีคอมเมนต์บอกว่าลูกคงไม่ยอมรับในตัวป๊า เพราะว่าป๊าไปออกความคิดเห็นเรื่องคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ไว้หนูอึดอัดไปไหมอ่ะป๊าดุหนู
ไม่อึดอัดค่ะ
ใช่ไหมแล้วป๊าดุหนูเกินไปไหม
มีบ้างนิดเดียวแต่ก็ไม่กลับมาคิดอะไร
ตอนแรกอาจจะโกรธหน่อยไหม
นิดเดียวก็ต้องมีโกรธบ้าง
อ่ะแล้วพอเราได้สติแล้ว คำของป้าสอนน่ะหนูคิดยังไง
ก็เอากลับไปคิดทบทวนว่าเราผิดอะไรหรือเปล่า
ทีนี้ป้าขอคุยเรื่องพระมหากษัตริย์หน่อย สถาบันของเรา หนูอะไม่เคยเห็นพระองค์ท่านไม่เคยเห็นพระองค์ท่านทรงงานด้วยถูกต้องไหม
ค่ะ
ก็ได้แต่ว่าป้าบอกมา ทีเนี้ยณยุคนี้เนี่ยมีคนไปหมิ่นพระองค์ท่านหรือให้ร้ายวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่
หมายถึงว่าพูดไม่เพราะเหรอคะ
ไม่โอเคกับ ใช่กับพระองค์ท่านหนูคิดยังไง อืม
หนูคิดว่าเราไม่ควรไป ว่าเขา
เพราะอะไร
เพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีถ้าเราไม่ชอบหรือเราจะไปแบบว่าเขาก็เก็บไว้เองคือเหมือน หนูเคยได้ยินว่าเขาโดนจับด้วยหรือเปล่าคนที่เขาแบบพูดแรงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เขาก็จะโดนจับด้วยเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอะไรอ่ะเขาไม่ค่อยพอใจเพราะว่า
หนูก็เลยอยากรู้ว่าเอ้าเราจะไม่พูดแล้วเราจะ ใส่ตัวเองทำไมคะ
คือเราจะไปพูดไม่ดีกับเขาทำไมใช่ไหม
ใช่ แล้วมันก็เข้าตัวเราเองด้วยค่ะ
เออเออ
ต่อสู้เพื่อวัยรุ่นที่เหมือนเขา
อืม อ่า
ไม่ค่อยสมควรที่จะทำแล้วหนูอะคิดว่าในมุมมองเขาก็แบบว่าเอ้าเรามา ต่อสู้เพื่อคนนั้นแล้วทำไมต้องโดนจับด้วยเขาน่าจะคิดมุมมองนี้
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะ ไอเนี่ยเราทำสิ่งที่ดีแล้วนะทำไมเราถึงโดนจับ
อืม
ตัวเขาอะค่ะน่าจะคิดว่าแบบ เราดีเราทำเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
มันไปกลับกันเหมือนเขาก็คิดถูกแล้วก็คิดผิดในเวลาเดียวกัน วัยรุ่นอ่ะเขาอาจจะคิดว่าแบบ เฮ้ยทำไมเราไม่มีสิทธิเสรีภาพเลยเพราะว่าเขาอ่ะอยู่ระดับสูงกว่าเราแล้วแบบเขาก็อยากได้สิทธิเสรีภาพเหมือนเท่าเทียมกัน
อืม
เท่าเทียมกันอะไรอย่างนี้
เออเออเออ
แต่ว่าพระมหากษัตริย์อะค่ะเป็นคนที่ ดูแลปกป้องอันนั้นก็คือต้องใหญ่กว่าเราอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นแค่ประชาชนธรรมดา
อืม
ต้องบอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยจริงๆนะคะสำหรับลูกสาวของหนุ่มฟ้าครามค่ะซึ่งอายุยังไม่เยอะเลยนะคะคุณผู้ชมแต่มีความคิดที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนในอนาคตเลยล่ะค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ